สวัสดีครับผมคลิปนี้มาพบกับกองทัพพี่โตครับผมเยอะมากนะครับผมรอล้างอีก 3-4 คันวันนี้ล้างเสร็จแล้ว 5 คันนะครับเป็น Toyota Hilux Revo Cab ไล่ตั้งแต่ปี 22 จนถึงปี 17 18 กันเลยนะครับลูกค้าแล้วก็โปรโมชั่นอย่างที่ผมบอกครับเดือนนี้นะครับผม 10 เดือน 10 ก็คือจอง 1,000 รับเงินกลับบ้านค่าน้ำมัน 10,000 ออกรถ0บาททุกคันจบที่0บาทแน่นอนลูกค้าขอแค่จะติดแบ็คลิสต์นะครับเดี๋ยวมาชมรถกันทีละคันเลยนะครับคันนี้นะครับผมเป็นปี 22 นะครับผมแคป J พัทนะครับลูกค้ากระจกไฟฟ้านะครับสีเทาเดิมโรงงานใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยคันนี้ครับผมราคานะครับต้องบอกเลยว่าสุดทุกคันแน่นอนนะครับคลิปนี้ใครที่อยากได้รถใช้งานและผ่อนถูกๆนะครับคันนี้เป็นปี 22 ครับ ห้องเครื่องสวยๆครับลูกค้าดู 479,000 บาทและออกรถ0บาทปีแรกฟรีประกันภัยชั้น1ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีทุกอย่างนะครับโอ้โหรถขนาดนี้ไม่ต้องบอกครับผมรับประกันรถทุกคันว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมตัดต่อนะครับคันไหนเกิดอุบัติเหตุผมรับซื้อคืนทุกคันนะครับคันแรกส่งประมาณ 8,000 นะครับคันแรก 8,000 คันนี้ปี 20 เหมือนเดิมครับเหมือนกันนะครับออกรถ0บาทรับเงินกลับบ้านค่าน้ำมัน 10,000 บาทนะครับ 449,000 บาทลูกค้าโอ้โหปี 20 เลขไมล์หลักหมื่นทุกคันครับ2คันนี้นะครับ ภายในทำความสะอาดเรียบร้อยสวยมากครับ 64,000 กว่าโล มาพร้อมล้อแม็กให้เรียบร้อยคันนี้นะครับ 449,000 บาทนะครับผมเอาไปเลยนะครับจัดได้เต็ม ไม่ต้องมีเครดิตนะครับ กับค่างวด 8,000 เท่านั้นเองปี 20 นะงวด 8,000 นะครับลูกค้าโอ้โหห้องเครื่องเหมือนเดิมครับ แผ่นเพจมอกคันลงคันหน้าหัวนงหัวน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับการันตีทุกคันแน่นอนไม่พูดเยอะครับมันหลายคันนะครับเดี๋ยวมันจะไม่หมดคันต่อมานะครับสีขาว ปี 2019 399,000 ออกรถ0บาทรับเงินกลับบ้าน 10,000 จอง 1,000 รับเงิน 10,000 ค่าน้ำมันไปครับเอาไว้เที่ยวปีใหม่นะครับหารถใช้งานคันนี้ผ่อนประมาณ 7,000 ปี 19 หน้า Z Edition มาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่ 399,000 บาทครับ smart cab นะครับไฟฟ้าครับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดนะครับแอร์แบ็กคู่ จอนะครับ สวยทุกคันแน่นอนนะครับ ใครที่หารถใช้งานอยู่ชมคลิปนี้อยู่ครับเอายาวๆกันเลยครับสวยๆครับ 399,000 และผ่อนเริ่มต้นที่ 7,500 ครับ นะออกรถ0บาทฟรีทุกอย่างนะครับผมคันต่อมาครับปี 20 อันนี้นะครับรถเพิ่งเข้าเพิ่งล้างเสร็จมีเก็บงานภายนอกบ้างนะปี 20 ครับล้อเดิมนะครับตัวนี้ล้อเดิม ปี 20 399,000 บาทนะครับไม่มีล้อครับ ล้อเดิมๆสภาพเดิมๆครับภายในล้างภายในใช้ได้เลยนะครับถึงเอามาทำคลิปล้างเสร็จแล้ว มีริ้วรอยบ้างภายนอกครับนี่โอ้โหแอร์แบ็กคู่กระจกไฟฟ้า สวยๆเดิมๆครับไม่มีแต่งซิ่งอันไหนได้ใส่ล้อเราก็ใส่ให้นะครับอันไหนไม่ใส่ล้อก็มีแต่ราคาก็ถูกลงนี่ครับโอ้โห สวยๆครับ ABS คันลงคันหน้าเดิมหมดครับ 399,000 บาทครับปี 20 และก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับคันนี้นะครับอันนี้เก็บงานภายนอกเรียบร้อยภายนอกภายในเหมือนเดิมครับปี 2019 นะครับ 2019 379,000 บาทครับนะครับ 379,000 บาทมาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานครับตัวนี้ปกติเป็นล้อกระทะผมจัดล้อแม็กเดิมให้เลยนะครับ Smart Cab ครับผม Z Edition หน้าหล่อครับตัวนี้หน้าหล่อนะครับ ไอ้บงไอ้แบ็คภายนงภายในกิ๊บนะครับลูกค้าผ่านกันใช้งานมาน้อยมากนะครับโอ้โห สภาพนี้นะครับ 379,000 บาทผ่อน 7,000 ต้นคันนี้ ไม่มีอีกแล้วรถล้างสต็อกครับเยอะเกินนะครับระบายของ ดูครับสภาพห้องคงล้างแล้วนี่สวยจัดจริงนะครับ กองทัพพี่โตครับรถล้างสต็อกนะครับรับปีใหม่ให้ลูกค้าครับชอบคันไหนเลือกได้ทุกคันครับนี่ ทุกคันจบที่0 บาทและจองทำสัญญา 1,000 รับเงินกลับบ้าน 10,000 ครับซื้อได้ทุกอาชีพขอให้มีอาชีพตรวจสอบชัดเจนนะครับใบรับรองเงินเดือนก็มีคนรับรองให้ครับไม่ว่าจะทำอาชีพไหนผมรับพิจารณาทุกเงื่อนไขครับผมลูกค้าสนใจคันไหนครับทักแชทเข้ามาครับผมคลิปนี้นะครับ 0945965264 เบอร์ผมส่วนตัวครับผมหรือทักเพจร้านของเราเข้ามาครับขายรถมือสองสีคิ้วรวมรถครับชอบคันไหนนะครับบอกได้เลยว่าสวยทุกคันสุดทุกคันแน่นอนครับผม